สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้าเมตานี Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อ เส้นทางรักของคุณและเขานะคะ เส้นทางรักของคุณและเขาต่อจากนี้ ดูพอความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ 28 กรกฎาคม 2023 ค่ะ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ธาตุลมกุมมีถุนตุลเนาะนะคะ The Star The Sun Six of Swords Hermit พลังงานของคนที่ Knight of Swords เนี่ยนะ จู่ๆอะไรแบบนี้นะคะ จู่ๆก็เข้ามาในชีวิตนะ มามีความหวัง มามีความสุข แล้วก็ห่างไป เงียบไป นะคะ เงียบหาย Hermit เข้าถ้ำเลย อ้าว อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ความรู้สึก Knight of Swords มันเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> ทุกอย่าง พรึบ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  อะไรประมาณนั้นนะคะ ความสุขความหวัง เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ หายไป ฟึบเลย อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เหมือนมาเร็วไปเร็ว ประมาณนั้นนะคะ ผุบผุบโผล่โผล่ บางทีอาจจะวนเวียนอยู่แบบนี้ เดี๋ยวมานะ มีความสุขสักพักหนึ่ง เงียบกันอีกแล้วนะคะ มี เงียบเข้าถ้ำต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่ แยกย้ายนะ ต่างคนต่างเงียบ อะไรแบบนั้นได้นะ แล้วแบบว่าอยู่ดีก็มาเติมเต็มกันละกัน มันเป็นช่วงจังหวะนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะเป็น เสาร์อาทิตย์มาเจอกัน แล้วต่างคนต่างเงียบไปทำงาน ต่างคนต่างใช้ชีวิต อาจจะคุยกันน้อยลง อะไรน้อยลง มันทำให้รู้สึกว่า อีหยังวะ อะไรอยู่นะคะ นะ มีความสงสัย มีคำถาม มีคำตอบ เครื่องหมาย question mark เกิดขึ้น ปั๊บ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  อะไรกันเนี่ย อะไรแบบนั้นนะคะ นะ มาหายไปนะคะ แต่ว่ามันมีความสุขและความหวังมากๆ นะ เอายังไงอะไรยังไงก็ นะคะ หาทางออกหาคำตอบหาคำถามอยู่อย่างนี้แหละนะในความสัมพันธ์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ลมกุมมิถุนตุลเนาะนะคะคนวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ขอความรู้สึกของคุณในเวลานี้ที่มีต่อเขาหน่อย ตัวคุณตอนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้ Eight of Wands อยากติดต่ออยากพูดคุย นะคะอยากไปหา The World แต่เหมือนคนที่ควบคุมตัวเองนะคะ The World เหมือนคนที่ควบคุมตัวเอง อะไปโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องของตัวเองบ้างอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ไม่ไปไหนก็รออยู่แบบนี้แหละอดทน นะคะไปก่อนอดทนไปก่อน Five of Coins มันรู้สึกขาดหายไม่ได้รับการเติมเต็ม คิดว่าเขาไม่ได้สนใจไม่ได้รัก ห้าเหรียญคือความรู้สึกสูญเสีย ขาดแคลน นะคะ แบบนั้นนะมันเป็นความรู้สึกขาดแคลนในเรื่องของ การเติมเต็มความรู้สึกอะไรแบบนั้น ซึ่งตัวคุณอาจจะกำลังอยู่ในขั้นที่จะแบบ อยากคุยแหละนะไม่แต่ ควบคุมตัวเองให้ได้คือพยายามควบคุมตัวเอง นะคะ The World เราต้องอยู่ให้ได้นะ เอาไปโฟกัสเรื่องงานไปนะรอดูก่อนนะอดทนก่อนใจเย็นๆอะไรแบบนั้นเหมือนคนที่บอกตัวเองนะคะบอกสอนตัวเองอยู่ ขอความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้คะ Empress คนที่ดีที่สุดแล้วนะคะ นะ Queen of Cup เขามองว่าคุณ ดีนะดีนะหนุ่มดีมากเลยนะคะมองดีรู้สึกดีเหมือนได้รับของขวัญ Death Wheel of Fortune ฟ้าว่า โชคชะตาของเขากำลังจะเปลี่ยนนะคะ Death ขึ้นมากับ Wheel of Fortune ทุกอย่าง เกิดการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรก็เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ การเปลี่ยนแปลง เป็นไปตามโชคชะตา เขารู้สึกว่าตัวคุณนั้นเป็นสิ่งที่เลิศเลอมีค่าดีที่สุดแล้ว นะคะ เขาเหมือนจะต้อง เปลี่ยนตัวเองด้วย เขาอยากได้โอกาสนี้ อยากได้สิ่งนี้ นะคะ อยากให้ทุกอย่างมัน ทำไมเขาอยากให้ทุกอย่างมันหวนกลับคืนมา อยากให้วันเวลาดีๆ สิ่งดีๆ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาอีกแบบอะไรแบบนั้นน่ะ เพราะว่าเขามีความสุขที่มีคุณ นะคะ คุณดูแลใส่ใจเขาดีมากเลย ถ้าเป็นแบบอย่างที่บอกนะ มันเป็นแบบว่ามาเจอกันแล้วหายไปอีกแล้ว มามีความสุขมีความหวังแล้วหายไปอีกแล้ว คือประมาณคู่นี้ยังมาหายหายในชีวิต คือแบบ เติมเต็มบ้างขาดหายบ้าง ประมาณนั้น คุณเหมือนจะพยายามที่จะเข้าใจ นะคะ เก็บเรื่องราว เก็บ ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็พยายามที่จะ อดทนนะคะ ควบคุมตัวเอง ไม่ให้เยอะเกินไปนั่นเองเนาะนะคะ ไม่ให้มีความปรารถนาในตัวเขามากเกินไป ประมาณนั้นตัวเขาก็เหมือนกัน โอ้ยอยากให้กลับมาเหมือนเดิม ไม่อยากให้ อยากแบบว่า ถึงวันนั้นอีกครั้งหนึ่ง อยากให้เป็นวันนั้นอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ คือหมุนทุกอย่างกลับมา เนาะนะคะ โอ้ยจบอีกแล้วนะ ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่มีความสุขเนี่ย มันสั้นจังเลยเนาะ เดทนะคะ มันสั้นจังเลย อยากให้มัน กลับมาอีก กลับมาอีก วนกลับมาอีก วนกลับมาอีก แบบนั้น เพราะฉะนั้นช่วงที่เขามีคุณ เขาได้รับการดูแลใส่ใจดีมากเลย เขาเหมือนคนที่ได้รับสิ่งดีๆนะ เหมือนได้เจอ ของที่มีค่า นะคะ นะ แม้อะไรแบบนั้นนะ เป็นสิ่งที่ เซอร์ไพรส์ของขวัญสิ่งดีๆที่เขาได้รับมา เพราะฉะนั้นแบบว่า เอ้ย ทำไมเวลามันสั้นจังเลยนะ ทำไม มัน หมดเวลาแล้วหรอ อะไรเดส อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบอยากให้ทุกอย่างมัน กลับมาอีกครั้งอะ <laughs> มันเป็นอะไรที่มีความต้องการอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวคุณดีแล้ว ตัวคุณดีอยู่แล้ว มีค่าสำหรับเขามากมายอยู่แล้วนะคะ หนึ่งเดียวอยู่แล้ว ตัวคิดเขาคิดด้วยซ้ำเวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณ เวลาที่มีคุณ มันช่างสั้นเหลือเกิน มันช่างแบบ ไปเร็วเหลือเกินด้วยซ้ำไปนะคะ เดสเนี่ยนะคะ อยากให้ทุกอย่างมันหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณและเขาตอนนี้จะมีประเด็นกันหรือไม่มี เขาก็อยากจะมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณนั่นเองนะคะ คนวันพฤหัสก็มานะ วันศุกร์ แล้วก็วันอังคารนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอดูข้อความจากเขาถึงคุณกัน ข้อความจากเขาถึงคุณในตอนนี้ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้คะ มีคนอื่นไหม ยังไม่ถึงเวลาของเรา มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเรา แต่เขาไม่ต้องการสูญเสียคุณ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา เนี่ย เขาคิดว่าคุณ เราอาจจะต้องมองคนอื่น หรือว่าอาจจะมีคนอื่นด้วยนะคะ มองหาสิ่งอื่นแบบนั้นหรอ คุณยังเห็นฉันเป็นแบบนั้น คุณน่ะดูดีมากๆเลย ทำไมคุณมาชอบคนอย่างเขา คุณจะมาชอบคนอย่างเขาหรอ เขาค่อนข้างที่จะกังวล เกี่ยวกับคุณมีคนอื่น แล้วก็ทำไมมาชอบคนอย่างเขาเนาะนะคะ คุณทำให้เขาทำตัวไม่น่ารักเลยในบางครั้ง เพราะว่าเขากลัวการปฏิเสธ นะคะ คนคนนี้นะ ถึงเวลาที่ต้องทำลายตัวเอง เขากลัวการปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่อยากสูญเสียคุณ แต่เขาก็คิดว่าคุณดูดีมากเลย ทำไมมาชอบเขาเนาะ ค่อนข้างที่จะกังวล นะคะ หรือ คุณอาจจะคิดว่าเขาดูดีเนี่ย เพราะว่ามันมี The Star กับ The Sun จริงๆต่างคนต่างดูดีกันทั้งคู่นะ แต่อาจจะแบบ เอ๋แบบว่า นะคะ ต่างคนต่าง ดูจากไพ่แล้วมีความ พอใจ พึงพอใจในตัวกันและกันมากๆ มีความรู้สึก มีแรงปรารถนาอยู่ในนั้น แต่ว่าอาจจะแบบว่าต่าง เนี่ย The Sun กับ The Star มาเจอกัน ต่างคนต่างดูดี ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามนะ คุณดูดีในสายตาเขา นะคะ ไม่ว่าโลกใบนี้จะมีคนสวยหล่อมากมายแค่ไหน เขาคือคนที่ดูดีในสายตาคุณนั่นเองนะคะ แม้คุณจะบอกว่า เฮ้ย คิดว่าตัวเองดูดีหรือไง หรือว่าปลาปากกระเป้า <laughs> อะไรแบบนั้น แต่คุณก็มีสายตาที่จะมองแค่เขา เพราะว่าฟ้ามีความรู้สึกถึงพลังงานของคนเราเนี่ย มันไม่ได้ แค่ใครสักคนไม่ใช่แค่ใครก็ได้อะไรแบบนั้นนะคะ เนาะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาเจอกันบนโลกใบนี้นะคะ เนี่ย you are my everything คุณเข้าไปมีส่วนในชีวิตของเขาแล้วนะคะ คุณเข้าไปมีผลมีอิทธิพลต่อเขาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นการที่เขา ทำตัวไม่น่ารักหรือปฏิเสธเนี่ย เพราะเขาคิดว่าคุณมีคนอื่น คุณดูดี คุณจะมาชอบเขาหรอ เขาค่อนข้างที่จะกังวลมากเลย โน่นนี่นั่น แต่บางครั้งเขาก็อาจจะต้องทำร้ายความรู้สึกตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ด้วยการที่แบบเอ้ยบางทีอ่ะมัน ควบคุมตัวเอง protect ตัวเองมากด้วยหรือเปล่าเนาะ เพราะมันมีการ transform ตัวเองอยู่ตรงเนี้ย เพราะอยากให้วันดีๆมันกลับมานะ เพราะเวลาที่ห่างกันอาจจะมีอารมณ์ที่ไม่ดีความรู้สึกหึงหวงแน่นอน เพราะว่า Knight of Swords ขึ้นมานะค่อนข้างที่จะ กระวนกระวาย ไม่มีความสุขนะคะ ทุรนทุราย ทุรนทุราย ใช้คำว่าทุรนทุราย ประมาณนั้นนะคะ มาดูซิฟ้าว่าอาการเขา หนักนะคะ การหนัก มาดูค่ะนะคะ ดวงชะตาของคุณและเขานะ อนาคตของคุณและเขา โชคชะตาของคุณและเขานะคะ ดวงความรักของคุณและเขาต่อจากนี้กันค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ The Fool เนี่ยมามาหายหาย นะ The Fool นะคะ บทจะมาก็ผุบผุบโผล่โผล่มาเลย นะ Seven of Cups อยู่ดีก็มาคืนดีกันนะเนี่ย อยู่ระหว่างการที่จะพิจารณานะคะ ขึ้นมากับ High Priestess แล้วก็ Seven of Cups อยู่ระหว่างการพิจารณาการคืนดีกัน <laughs> การที่จะ มันจะไปยังไงอะไรแบบนั้น Death นะคะ สามเหรียญ มีการพัฒนาตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการ เลื่อนขึ้นนะคะ เปลี่ยนไปดีขึ้น ดีขึ้น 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 เพราะว่าสามเหรียญเนี่ยคือการพัฒนา คือการต่อยอดนะคะ มีการง้อกัน Seven of Swords เนี่ย ยังทำตัวแบบ ลับๆล่อๆอยู่นะคะ โอ้ มันยังมีความรู้สึกที่แบบ มีเรื่องให้เครียด มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง มีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฟ้ามีความรู้สึกว่าคู่เนี่ยเป็นรักต่างวัยนะคะ มีความแตกต่าง มันต้องปรับต้องเปลี่ยนต้อง transform มากหลายมันมีดีอ่ะ Seven of Cups เนี่ย มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี นะคะ แต่คู่เนี้ยเป็นคู่จิตวิญญาณ ความรู้สึกรับรู้ถึงกันได้ดี เหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน เหมือนสนิทกันมาเนิ่นนาน นะคะ เหมือนผูกพันกันมาเนิ่นนาน เหมือนมีความรู้สึกลึกซึ้งระดับลึกที่แบบเหมือนเราเคยรู้จักกัน มันเป็นรักในอดีตชาติ Seven of Cups ขึ้นมากับ High Priestess นะคะ แล้วมันมีทั้งดีทั้งไม่ดี จะต้องเกิดการ transformation เท่านั้นถึงจะต่อยอดและไปต่อกันได้นะคะ นะ มันมีความน่ารักอยู่ในนั้นเหมือนกัน มีมุมน่ารักน่ารักอ่ะ มันก็มีมุมน่ารักน่ารัก แต่ก็มีอีกบางมุมที่ทำตัวลับๆล่อๆนะคะ อีโก้อย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกถึง ความกลัวที่จะไปต่อ ความเครียด ความกังวล ความกลัวและความเครียดเกิดขึ้น มีคนเข้าหาเยอะ นะคะ แล้วอีโก้ยอมหักไม่ยอมง้อก็มี ความที่ยังไม่พร้อมด้วย The Fool ความไม่ชัดเจน High Priestess ความน่ารัก การรู้จักคุย บางทีคุยกัน การรู้จักต่อยอดมี นะ มันสามารถต่อยอดไปได้ แต่ว่ามันยังมีเรื่องให้ต้องเครียด ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจน นะคะ ยังไม่ชัดเจน บางทีมามาหายหายเนี่ย มากลับมาคุยมาง้อกัน แล้วก็เอาอีกละ นะ ทำตัวลับๆล่อๆ ทำตัวมีปัญหานะคะ ลับๆล่อๆซ่อนๆ แล้วอีกคนก็มีอีโก้ด้วยสินะคะ นะ ถ้าเจอแบบนี้ no no อะไรประมาณนั้นนะ ตัวเขาก็เหมือนกัน เห็นไหมจากข้อความของเขานะคะ no no ปฏิเสธตัวเอง คือ ทั้งคู่เลยนะคะ นะ ไม่ใช่แค่เขา นะคะ บางทีเราบอกว่า เอ้ย เราต้องการความชัดเจน แต่เราก็ไม่กล้าแสดงความชัดเจนกับเขาเหมือนกัน เพราะว่า ไม่กล้า มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างที่มองว่า ไม่น่าชัดเจนด้วย นะคะ เนี่ย มันเป็นอะไรที่ลับๆล่อๆไม่ชัดเจน รู้กันสองคน ถูกใจไหม ถูกใจนะ มีความน่ารัก มีมุมน่ารักไหม มี นะ มีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่ในนั้น บางทีก็มามอบความรู้สึกดีๆ ทำให้รู้สึกสับสน High Priestess อารมณ์แปรปรวนสับสน บางทีก็ทำให้รู้สึกกลัว บางทีก็ดูวางตัวเหมือนไม่แคร์ อีโก้นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันยังมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ต้องกังวลไปเรื่อยๆ จนกว่าจะวางใจ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคู่เนี่ย เป็นเพราะอะไรรู้เลยนะคะ ความไม่เชื่อใจ ความกลัว ความหวาดระแวง สิ่งเดียวที่จะทำให้ผ่านพ้นนะ อย่างที่บอกตัวคุณก็พยายามที่จะควบคุมตัวเองนะคะ ตัวเขาก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น โอเคแหละ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่ตัวเราเปลี่ยนตัวเราเองได้ ซึ่งเขาก็คิดว่าเนาะตัวคุณดีอยู่แล้วนะคะ ตัวเขาเหมือนคนที่อยากเปลี่ยนตัวเองมากกว่าเดสเพราะฉะนั้นมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในนี้อยู่เนาะนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในนี้อยู่ มาดูกันเนาะนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ คนวันจันทร์ก็มานะคะ วันจันทร์วันอังคาร บางคนนะบล็อกกันเลยนะ ไม่คุย แต่ว่าบอกได้เลยว่าเอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะ มันจะพอมาง้อกันมาอะไรกันก็เหมือนจะกลับไปแบบเดิม เพราะว่ามันยังไม่ The Fool มันยังมีความไม่พร้อมนะคะ The Moon Six of Pentacles Knight of Wands Justice Seven of Swords เพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญกว่าคำพูด การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากแนะนำคุณในตอนนี้นะคะ นะ อย่าหลงคารมคำพูดนะคะ นะ ยุติธรรม justice ตัดสินใจจากการกระทำ จะให้อภัยเขาหรือการตัดสินใจของคุณอยู่ที่การกระทำ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก คิดเยอะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดค่ะ นะคะ ไปต่อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณอีกคะ บอกเขาไปค่ะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรนะคะ คนที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ เขาจะต้อง take action ให้คุณได้เห็น เขาจะต้องแสดงให้คุณได้เห็นนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เชื่อและศรัทธานะคะ พัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน เขาบอกว่ามันยังมีความเชื่อและศรัทธาได้นะ เซนส์และสัญชาตญาณซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีการโอบกอดการพัฒนาการเติบโตไปด้วยกันอยู่ในตรงนี้นะคะ โอเคเรียนรู้กันแล้วกันไปเนาะ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็น นะคะให้เวลาให้เวลา ไม่ต้องรีบร้อน นะคะ อดีตอยู่ข้างหลังปล่อยมันไปนะเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ คือต้องปล่อยวางอดีตให้ได้ มันเป็นไปได้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ Forgiving and learning ให้อภัยกัน นี่มีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆนะคะ ให้คิดบวกให้มากๆนะคะความคิดบวกเนี่ยจะนำพาซึ่งความรักที่โรแมนติก คนคนนี้เป็นคนที่คุณอธิษฐานขอพรมานะคะและเป็นรักในอดีตชาติมีเรื่องที่ต้องให้อภัยกัน สถานการณ์จะถูกปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะโอเคเนาะถือว่าดีนะคะฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคุณได้ นะคะ บางครั้งเราอาจจะรู้ว่ามันมองไม่เห็นมันน่าเชื่อได้ไหม แต่ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรบังเอิญอยู่แล้วถ้าเราเชื่อเรื่องโชคชะตาเรื่องการมาเจอกันเรื่องเนื้อคู่ เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณอยู่แล้วนะคะ การตัดสินใจ มาแล้วนะคะ การเสริมอำนาจ การเปิดกว้าง เหมือนตัวเราอ่ะ จริงนะคะ จะตัดสินใจอะไรเนี่ยบางทีต้องมีอำนาจในการตัดสินใจ ใจอ่อนเกินไปไหมใจดีเกินไปหรือเปล่า หรือว่า ยกให้เขาบางคนยกอำนาจการตัดสินใจให้คนอื่น นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ ตัวคุณนั่นแหละนะแต่ต้องเป็นคนที่เปิดกว้างด้วยนะคะการตัดสินใจของคุณจะต้องเป็นคนที่โอเพนนะคะเปิดกว้างนะไม่ใช่แบบคนที่ใจแคบและเอาแต่มุมตัวเอง นั่นเองนะคะ เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่สถานการณ์มันจะก้าวหน้านะมีความก้าวหน้ามีการเติบโตมีการพัฒนา นะคะ ทำตามเป้าหมายความฝันของตัวเองออกไปใช้ชีวิตไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวการใช้ชีวิตนะคะ นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ ต้องกลัวเลย คุณ มาเพื่อใช้ชีวิตมาเพื่อเรียนรู้ นะคะ หลายสิ่งหลายสถานการณ์ที่คุณกำลังเรียนรู้มันจะทำให้คุณเติบโตและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น คนที่กลัวการใช้ชีวิตคือคนที่อ่อนแอ นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าคิดมากคิดเยอะ เขาบอกว่าให้สงบภายในนะทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะ จริงนะคะภายในนิ่งสงบ เพราะมันจะเสริมอำนาจของคุณ การทำสมาธิการนิ่งสงบนี่แหละคือการเสริมอำนาจโดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่การที่คุณพยายามนิ่งพยายามสงบอย่างที่บอกคุณก็ทำแบบนั้นคุณพยายามควบคุมตัวเองอยู่นะคะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง ทุกอย่างจะก้าวไปในทางที่ดีค่ะทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็น energy พลังงานอยู่ที่คุณเลยนะคะ ความสุขค่ะความสุข แอปพลิเคชันกำลังจะสอนให้คุณเติบโตและยิ่งใหญ่ นะคะ คุณกำลังจะถูกสอนให้เติบโตยิ่งใหญ่ พลังงานที่จะทำให้คุณ เป็นแบบนั้นได้คือพลังงานของความสนุกสนานและมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ joy นะคะ ที่คุณจะสามารถสร้างอำนาจที่คุณจะผ่านพ้น นะคะเนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตชาติด้วย ที่ต้องให้อภัย และมาเรียนรู้กัน นะคะ เดี๋ยวจะหาทางออกได้แหละนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ นะ freedom ไม่มีอะไรหยุดคุณได้จริงๆนะคะเสรีภาพอิสระ ในการไม่มีอะไรขีดเส้นคุณได้นะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะ ตัดสินใจทุกอย่างเนี่ย ความกลัวสู้กับความกลัว คุณกำลังสู้กับความน่ากลัว ความน่าเกลียดน่ากลัว ความกลัวความกลัวในที่นี้อาจจะเป็น เขาทำให้คุณกลัวหรือคุณกลัวไปเองได้นี่แหละคุณกำลังสู้กับมันอยู่ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยภายในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย The Moon เห็นไหม ต่างคนต่างยังมองเห็นความพิเศษในตัวกันและกัน ยังมองเห็นอะไรในตัวกันและกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการส่งเพลงให้กันด้วยนะเนี่ย คือต่อจากนี้ถ้าเขาโพสต์เพลงหรืออะไรเนี่ยแปลว่าเขากำลังสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางทีมันมี ความหมายอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอยู่นะคะ พลังงานของคุณยังดึงดูดทุกอย่างอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะ เล่นแร่แปรธาตุเดี๋ยวทุกอย่างจะชัดเจน เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชาญฉลาดนะ ชาญฉลาดนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละทำให้คุณรู้ว่าจะจัดการยังไงจะเอายังไง อำนาจอยู่ในมือคุณจริงๆนะคะ คุณดึงดูด พลังวิญญาณของคุณจะดึงดูดทุกอย่างที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นนิ่งสงบไว้ มันจะเสริมอำนาจของคุณ อำนาจของคุณจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบที่คุณ เพราะฉะนั้นรู้ได้เลยว่า ชะตารักนะดวงความรักของคุณและเขาต่อจากเนี้ยอยู่ที่ energy พลังงานของคุณ นะคะ ความสุขดึงดูดความสุข ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าหา เพราะนั้นว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีความสุขเข้าไว้ นะคะ และทุกอย่างนิ่งสงบเข้าไว้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี สู้กับความกลัว สู้กับความน่ากลัว นะคะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด คุณสู้ได้อยู่แล้ว นะคะ คุณสู้ได้อยู่แล้ว ฟ้ามีความรู้สึกว่า มันจะเป็นความรักที่โรแมนติก มันจะเป็นความรักที่เติบโตไปด้วยกันได้ ให้คิดบวก นะคะ ค่อนข้างที่จะ มันอยู่ที่การตัดสินใจของเราด้วย เพราะฉะนั้นทิศทางความรักมันอยู่ที่การตัดสินใจ พลังงานของคุณ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็นค่ะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ